มันเกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีข่าวข่าวนะครับกระแสการบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ มันก็เกิดกระแสนะครับก็บ่ให้เกิดความพอใจในแฟนคลับนะครับ บางคน จนกระแสนี้นะครับ เพิ่นก็ได้มายอมรับนะครับ ผิดเพียงผู้เดียวนะครับ นั่นก็คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่หมอชิดสองนะครับ อย่างที่คนได้เห็นคลิปไปแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่าน้ำบ่ได้มีเจตนาแล้วก็มีจุดประสงค์ที่สิบูลลี่หรือทำร้ายน้องให้เสื่อมเสียแต่อย่างใด แต่เพียงมีความชอบและก็ชื่นชม ในขณะที่น้องมีคนรู้จักมากมาย และก็เป็นกระแส เพิ่นมองว่าผู้ใดก็เอามาเล่นได้ เพิ่นก็เลยหยิบเอามาเล่นอยู่หน้าเวที โดยที่เพิ่นบอกว่าคิดน้อยไป ก็คือคิดน้อยนั่นเองครับ คิดบ่ถึงเฮ็ดให้เป็นกระแสดราม่าเกิดขึ้น เพิ่นอยากบอกทุกคนว่า ทั้งหมดที่เห็นในคลิปแล้วก็บนเวทีเป็นความคิดและก็จัดแจงของตัวเพิ่นผู้เดียวนะครับบ่เกี่ยวกับผู้บริหาร หรือหัวหน้าวงหรือผู้แสดงคนอื่นนะครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่าขอให้แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับอย่าไปโยงหาบุคคลอื่น เพิ่นบอกว่าขอน้อมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอให้ทุกคนเข้าใจ ต่อไปนี้สิบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เพิ่นว่ากราบขอโทษจากใจ พี่น้องแฟนคลับเฮาก็คงสิได้เห็นนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ซึ่งจริงๆแล้วเนาะครับ เรื่องนี้การสิเอามาเล่น หรือว่าหยังมันก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่ามันสิกระทบ หรือว่าล้อเลียนบุคคลอื่นบ่ว่าสมควรหรือว่าเหมาะสม ซึ่งบางอย่างมันก็เล่นได้ บางอย่างมันก็เล่นบ่ได้นะครับ อย่าสิเฮ็ดให้มันเกินขอบเขต ซึ่งการที่แสดงอิหยังต่างๆนี่นะครับบ่แม่นว่าคิดสิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปเลย มันต้องมีการซ้อมนะครับ แล้วก็คุยกันในเนื้อหาที่สิแสดงหยังนะครับ บางอย่างคิดส่ำนี้บ่ได้นะครับ มันกระทบคนอื่นแล้ว นี่แหละครับ มันเฮ็ดให้เสีย เพราะว่าการเฮ็ดแบบนี้นะครับ จั่งที่แฟนคลับหลายๆคน อ่าเห็นนะครับ มันมีคนมองว่าเป็นหยัง ผู้บริหารคือบ่เบิ่งเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ก้าวล่วงเพิ่นนะครับ เพิ่นน่ะสิเบิ่งนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่ทั่วถึง ทุกจุดทุก พื้นที่ดอกครับ หรือว่าการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ดีเมื่อเฮาเฮ็ดผิด เฮารู้จักออกมาขอโทษแสดงสปิริตตัวเองนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดี เฮาก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับในสิ่งที่ เฮาอาจสิเฮ็ดเกินเลยไปนะครับ นี่แหละครับแฟนคลับเปรียบเสมือนกระจกนะครับ ที่ส่องโตเฮา ให้เฮารู้ตัวบ้างนะครับ บางอย่างเฮาเฮ็ดไป เฮาก็บ่ได้รู้โตเด้ครับว่าอยากเฮ็ดให้มันม่วน มันบ่ม่วนทุกคนนะครับ นี่คือการที่เฮาต้องเบิ่งแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา เฮ็ดหยังมันต้องคิดหลายๆครับ ต้องปรึกษาหลายๆคนว่าเหมาะสมบ่ เนาะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดไป แล้วแล้ว มันบ่แม่นติครับ ผลกระทบกลับมาย้อนหลัง มันหลายนะครับ แล้วมันก็เอาคืนยาก ซึ่งโลกโซเชียลทุกมื้อนี้ พอเฮ็ดหยังลงไปจักหน่อยนะครับผิดแค่ครั้งเดียว ฮู้กันเบิด แล้วก็มันก็เว้าปากต่อปาก มันก็เลยเฮ็ดให้เสียนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ ศิลปินหรือนักแสดงนะครับ หรือว่าตลกก็ตามนะครับ การล้อเลียนบางอย่าง มันก็บ่แม่น เฮ็ดได้ ทุกอย่างนะครับ สิว่าเอาแต่สนุกให้แฟนคลับเห็น มันบ่แม่นนะครับ แฟนคลับ แต่ละวงแต่ละคณะนี่ มันก็มีนะครับ แล้วก็บางคนแค่นิดเดียว มันเป็นจุดเปราะบางนะครับ เฮ็ดให้เกิดกระแสได้เร็วเป็นอย่างมาก ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็เคยเว้า คน ว่าน้องอ๋อมแอมนะครับเว้าง่ายๆว่าบ่ตรงปก อ้วนจั่งซี้นะครับ บางอย่าง เฮาบ่ต้องเว้าดอกครับ ใน โลกโซเชียลเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันเร็ว บ่จำเป็นอย่าสะเว้าออกมานะครับ มันเฮ็ดให้เกิดกระแสได้อย่างเร็วมาก มีหยังตัวเจ้าของเก็บไว้ในใจ ถ้าบ่มัก ก็เลื่อนผ่านไปครับ ก็ไปหาทำอย่างอื่น ตามที่เจ้าของมักนะครับ อยากฝากนะครับพวกที่เป็นศิลปิน หรือว่าเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังก่อนสิพิมพ์หยังลงไป ให้คิดพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าคำเว้าของคนนี่ เป็นประโยชน์ ก็มี เป็นโทษก็มีนะครับ เราต้องคิดหลายๆก่อนก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป ใช้สติปัญญานะครับ เป็นหยังเพิ่นถึงบอกว่า ไตร่ตรอง ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป นะครับ หรือว่าการแสดงครั้งนี้นะครับถือว่าถามว่าผลกระทบหยังบ่ มันก็ย่อมมีแน่เป็นธรรมดาเนาะครับส่ำลูกคลื่นนะครับ มันบ่แม่นแต่ส่ำนั้นนะครับมันก็ สะเทือนนะครับถึงวง แต่ว่าอันนี้ เพิ่นก็ถือว่า ยอมรับผิดนะครับในสิ่งที่ตัวเจ้าของ เฮ็ดลงไป นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อเฮาเฮ็ดหยังผิดแล้วเฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเฮ็ดลงไป แม่นสิคนสิว่าหยังก็ต้องน้อมรับอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดลงไปแล้ว คนไทยนะครับ มีสิ่งที่ดีมากนะครับก็คือ การให้อภัย นะครับคนไทยนี่ดีตรงนี้แหละครับเฮ็ดหยังผิดก็พยายามให้อภัยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เฮ็ดหยังผิดสิบนิ้วยกท่วมหัวไว้เลยล่ะครับ แต่ว่าบ่แม่นว่าสิสิบนิ้วยกท่วมหัวได้ตลอดทุกครั้งนะครับ ถ้า ทำแล้ว ยังทำอีก ก็ต้องพิจารณาตัวเอง นะนะครับว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นก็ต้องยอมรับ ให้ได้นะครับ ถ้าฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดยังเฮ็ดอีก จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ อันนั้นก็แฟนคลับก็ พิจารณาเบิ่งนะครับว่า สมควรสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะครับ นี่แหละครับเฮ็ดหยัง เฮาต้องคิดให้หลาย คิดให้ลึกๆคิดให้รอบคอบ ถ้าคิดบ่ได้ปรึกษาผู้รู้ เนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับสุผู้สุคนที่ติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับขอบคุณครับ